การขนส่งสินค้าทางน้ำเป็นระบบการขนส่งที่ช่วยให้ผู้ประกอบการประหยัดต้นทุนมากที่สุดทำให้เกิดความต้องการขนส่งสินค้าหลายประเภทและมีจำนวนการขนส่งทางน้ำเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในแม่น้ำป่าสักที่สามารถเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาและออกสู่ทะเลได้แต่ปัจจุบันพบว่าสภาพลำน้ำของแม่น้ำป่าสักยังเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือ กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมจึงดำเนินการศึกษาออกแบบรายละเอียดและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในการเพิ่มศักยภาพการขนส่งทางน้ำเชื่อมจากแม่น้ำป่าสักผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่ทะเลเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องสามารถใช้ประโยชน์จากลำน้ำได้อย่างเต็มศักยภาพ
ภาคการขนส่งสินค้าที่เป็นหลักนั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักเรื่องที่จะเป็นหับได้ที่ดีนั่นก็คือตัวพระนครศรีอยุธยา
กรมเจ้าท่าก็ต้องมาดูแลแก้ให้เรือได้ลงได้เยอะ
เดินเรือป่าสักพัฒนาเศรษฐกิจเป็นมิตรชุมชนสนใจสิ่งแวดล้อม